สวัสดีครับมาพบกับช่อง จี เอส พี แอนด์ Mac กันเช่นเคยนะครับ จระเข้อีสาน แค่ เป็นวงของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ใช้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า ครอโคดิลิดีจระเข้ถือเป็นสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เนื่องจากเป็นสัตว์ผู้ล่ากินเนื้อขนาดใหญ่ ที่ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติยกเว้นจระเข้ในวัยอ่อนที่ตกเป็นอาหารของสัตว์ขนาดใหญ่กว่าชนิดต่างๆได้จระเข้ตัวโตเต็มวัยจะมีพฤติกรรมกินอาหารแบบหมุนตัวกล่าวคือเมื่อจับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขณะอยู่ใต้น้ำและต้องการกินเหยื่อจะใช้ปากงับไว้และหมุนตัวเองเพื่อฉีกเนื้อเหยื่อออกเป็นชิ้น ส่วนเหยื่อที่มีขนาดเล็กถูกให้แหลกด้วยลิ้นขนาดใหญ่ โดยใช้ลิ้นดันเหยื่ออัดแน่นกับเพดานของอุ้งปากนอกจากนี้แล้วจระเข้ยังกลืนก้อนกรวดหรือก้อนหินเข้าไปในกระเพาะหรือลำไส้เพื่อช่วยในการบดอาหารด้วยแบ่งออกได้เป็นสามสกุลสิบสี่ชนิดพบได้ในเขตอบอุ่นและเขตร้อนของทุกทวีปทั่วโลก นับว่ามีจำนวนสมาชิกมากและหลากหลายที่สุดของอันดับจระเข้ที่ยังพบคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้จระเข้แม่น้ำในวิ่งได้เร็วถึง สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง